ก็จะมาถ่ายตุ๊กตากระดาษนะคะ ที่เพื่อนเราขอมาเนาะ ให้ถ่ายเด็กไปโรงเรียน อะไรไม่รู้นะ ละครสั้นเพื่อนเราบอก โอเค จะเริ่มเลยนะ โอ้ ตื่นเช้ามาแล้ว ตื่นเช้ามาเอาโทรศัพท์ไม่เล่นดีกว่า ไปอาบน้ำก่อนนะคะ ฟู เข้าไปสิ สัตว์ทำ ไอ้ ได้ เรามา อ้าย อาบน้ำเสร็จละ พี่ออกมาได้แล้ว ได้ แต่พี่จะขับไปไงนะทุกคน นี่ค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้า ไปดีกว่า แต่งตัวเสร็จแล้ว โอเค พี่ก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้า พี่เรียกตั้งแต่เช้าแล้วนะ โอเคค่ะ ไปโรงเรียนกันนะ ไปโรงเรียนกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปโรงเรียนเราต้องออกจากบ้านก่อนนะ นี่ไง ก็จะออกมาแล้วนะ จิ้วจิ้วจิ้ว เข้าไปในโรงเรียน ก็จะเปิดปีกหน้าก็จะเจอคุณครูนะคะ นี่นักเรียนมานั่งที่ได้แล้ว ค่ะ ก็จะทำแบบนี้นะ ไม่อยากเอาหัวนะ ไม่ชอบ นี่นักเรียน วันนี้ครูก็จะมาสอนภาษาไทยนะ นี่ ท่องที่ครูให้ท่องเมื่อวาน จำได้ไหม จำไม่ได้ค่ะ อัน จำไม่ได้อีกแล้ว ไม่งั้นก็ไม่ต้องทำแล้วกัน ไม่ต้องทำแล้วกันนะ พอดีวันนี้ครูใจดีอะ ไปเล่นได้นะ เล่นในห้องนี่แหละ ว้าย ครู แล้วหนูจะมีเพื่อนเล่นไหมคะ ฮะ ว้าย ไม่มีเพื่อนเล่นก็นั่งเล่นตามภาษาเธอสิ ว้าย ครูนี่นะ แล้วทำไม เนี่ย มีขยะด้วย กวาดไปซะ มีขี้ฝุ่นเนี่ย กวาดไปสิ โอ๊ย ปวดหัวกับเด็กคนนี้จริงๆ ไปละ โอ้ ค่ะ คุณครู คุณครูคะ ขออย่าไปเข้าห้องน้ำนะคะ เออ จะไปไหนก็เรื่องของเธอ ค่ะ นี่ แล้วรีบๆ ไปรีบๆ มานะ ค่ะ ออกมาจากโรงเรียนแล้วกลับไปบ้านดีกว่า ชิบ เข้ามาบ้านแล้วนะจ๊ะ นี่พี่แต่งตัวมาตั้งนานแล้วนะ เร็วๆ หน่อยสิ แล้วทำไมกลับมาเร็วจัง เพิ่งไปไม่ใช่เหรอ อ๋อ ก็ไม่อยากเรียนน่ะ ก็เรื่องของหนูป่ะ ไปนู่น ไปแต่งตัวให้เสร็จไป ไปขี้ก่อนนะ โอ๊ย เสร็จละ กดชักโครก อาบน้ำต่อ ร้อน อาบน้ำอีกแล้วนะ ก็เรื่องของหนูนี่ ออกได้แล้ว โอ้ย เออ เข้าไปแล้ว เออ กลับไปนอนดีกว่า ขี้เกียจละ เอ้ย พี่จะได้เข้าสักที เข้าสักทีเลยล่ะ พี่เข้ามาตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วนะ ปลาช่อนนี่ เฮ้อ ด่าพี่ว่าปลาช่อนเหรอ ประยุทธ์ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย